สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้ได้แนวกินแซ่บๆ มาสู่พี่สู่น้องเด้อจ้า ลาบ คิดอยากกินลาบเนาะจ้าพี่น้อง ไปซื้อเนื้อมา อยากแต่หลายมื้อแล้วล่ะ มาเฮ็ดลาบสู่พี่สู่น้องกิน โอ้ ลืมเกลือ เอาเกลือมาใส่ด้วย ใส่เกลือลงไปจักหน่อยนึง เบิ่งแม่สิตัก <laughs> ใส่เกลือลงไปจักหน่อยนึงจ้ะพี่น้อง แล้วก็อันนี้เพี้ยเด้อพี่น้อง อันนี้เฮาเอาไปลวกสุกมาแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เอาไปต้มสุกซะก่อน ขี้เพี้ย กรองแล้วบัดนี้ พอกรองแล้วเนาะ ลงไป
ไปทำนี่คืออะไรอ่ะแม่
ลาบ
และที่เป็นแดงๆ เหมือนเนื้อไง มันคืออะไรอ่ะ
เออ เลือด เลือดวัว
ที่เป็น มันเหมือนนะ
เหมือนอะไรคะ
เรือ เหมือน
มันเหมือนอิหยัง
ก็เหมือนเลือด เหมือน
ใส่ข้าวคั่วลงไปด้วยจ้ะ
ก็เหมือนเลือดเลย แม่ไม่ใช่น้ำเลือดนะ แม่
ฮะ ลูกก็อยากเฮ็ดซอยพี่น้อง
แม่
ฮะ ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ดูเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวให้แกะของพี่ก่อน อย่าเพิ่ง เดี๋ยวกินมาลาบไปมื้อนี้
แม่คะ
เออ
ที่เป็นคนตัดให้แม่
ครับ ครับ เดี๋ยว เอาขึ้น เอาเป็นหยัง เดี๋ยวให้ตูนใส่ผักนะ เดี๋ยวแม่ใส่พริกก่อน
ไม่ได้เลยจะตัดค่ะ
แม่ชอบเผ็ดๆ จักหน่อย
แม่ผมไม่ตัด
ผักเผ็ดก็ใส่หลายๆ เลยนะจ๊ะพี่น้อง
แม่ผมตัดผักให้แม่
ครับ ครับ เดี๋ยวพี่ตูน เดี๋ยวรอใส่นี่ให้แม่ลูก ใส่ผัก เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อันนี้ไว้กินกับ <laughs> บ่แม่นใส่ตอนนี้ อันนี้ไว้กินกับ เดี๋ยวแม่ชิมมันก่อน มันพอดีแล้วบ่ ต้องสิเลือดหน่อยด้วยจ้ะพี่น้อง ชิมมันก่อน แซ่บ เอ้า ตายละ ลืมบี ไปซื้อบีก่อน มาจ้ะพี่น้อง บีเฮามาแล้วบัดนี้ ใส่ลงไป มักขมๆ ก็ใส่ลงไปจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมักขมๆ แหน่จักหน่อยเด้อ คิดว่าขมๆ คือสิพอแล้วล่ะ ใส่ข้าวคั่วอีกหน่อยหนึ่งก่อน รู้สึกว่าข้าวคั่วบ่พอ ใส่ข้าวคั่วหลายๆ มันก็สิหอม ผักเด้อจ้าพี่น้อง ผักที่เฮาล้างแล้ว ซอยไว้แล้ว มื้อนี้เดินลาบแบบฟักมุ่นๆ เด้อ คิดอยากแบบมุ่นๆ นะจ๊ะพี่น้อง แล้วแต่เนาะ ลางเทื่อก็อยากแบบเป็นอันตอนๆ โอเค เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมากินกันเลยพี่น้องบัดนี้ มาจ้ะพี่น้อง บัดนี้ลาบแล้วเฮาก็กินเลยเนาะพี่น้อง กว่าสิได้กิน ป๊าด เทื่อข้อยสิได้กินพี่น้อง จนค่ำ คำใหญ่ๆ พี่น้อง มะระน้อย ลืมใส่หอมเพิ่มพี่น้อง หอมเปรย์ ผักเคียงเฮาก็เด้อพี่น้อง มะระ ต้นหอม แล้วก็ได้ผักสะระแหน่กับผักเสริมบ่มาพี่น้อง บ่มีกระเทียมเลยจ้ะพี่น้อง หอมแดงจ้ะพี่น้อง พริก พริกอันนี้เผ็ดคักเด้อพี่น้อง กัดคำใหญ่บ่ได้เลย บ่ได้กินนานแล้วพี่น้อง แซ่บ หอมแดง อันนี้ก็สิแม่นผักเสริมบ่พี่น้อง กลิ่นมันสิหอมๆ หรือเขาจะเอิ้นผักหยังเด้อก็บ่ฮู้ แต่ว่ากินกับลาบแซ่บ สะระแหน่เฮาก็มีแล้วจ้ะพี่น้อง เด็ดใส่ก่อน กินก็สิบ่ทันตะเว็นพี่น้อง ตะเว็นตกดินละ แสงพระอาทิตย์เบิดละ คำใหญ่ๆ โอ้ เผ็ดพี่น้อง เผ็ดทั้งอันหอมแดงทั้งลูกโดด ซอยใส่ละหอมแดง แต่ว่าบ่พอ มักนะพี่น้อง มักกินมัน แซ่บคักพี่น้อง ลาบขมๆ เผ็ดๆ เสียงเพิ่นออกหลังคาเลยจ้ะพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ ป๊าด เผ็ดพี่น้อง ก็เผ็ด เผ็ดลูกโดด นก คำนี้ก็สิไปเด้อพี่น้อง มัน เสียงรถ รถหลายคักๆ ในคลิปนี้เดือนก็กราบขออภัยสำหรับผู้บ่กินดิบเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เดือนก็กินอยู่ แต่ว่าก็บ่บ่อยค่ะ นานๆ เทื่อก็คิดอยากอยู่จ้าพี่น้อง จั่งใดคลิปนี้ก็กราบขออภัยพี่น้องเด้อจ้า ขออภัยหลายๆ ไปแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ